มีคนวิ่งมาหาผมตรงนี้
ใช่ ตายตัวไอ้ตัวนั้นบ้านหลังเนี้ยตายทีผมมาชิดพี่ละ
ขยับไป
น็อก
หน้าต่างซ้ายหน้าต่างขวาหน้าต่างซ้ายใช่ปะ
ตาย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 
เห็นละเน็ตไม่มีลูกปืนละ เดี๋ยวด้วยเลย อ้าวไอ้เหี้ยลูก
ผมไล่สัตว์ อ้าวหวยสัตว์
ตรงนี้มาร์คส้มกับตรงนี้มี ใช่ตรงนั้นตัวหนึ่งแล้วก็ตรงนี้ตัวหนึ่งล่าสุดอ่ะตรงเนี้ย
ตายสองหมดเลย
โอเคหมดเลยใช่ปะ
เจอแล้วไอสัตว์หน้า terminal หน้า terminal แล้วคุณมายิงไม่โดนมันไว้สัตว์
ไม่รู้ตรงนั้นมีหรือเปล่านะข้างหน้าพี่อ่ะ
เข้าไปข้างใน เสื้อแดงเสื้อแดงเข้าไป
อ๋อข้างหน้าพี่มี คนละตัวกับผมนะคนละตัว
น็อกระเบิด
เอาเครื่องเอาเด็กตัวนั้นเลยนะ ดูเลยหลังกล้องหลังกล้องด้านในด้านใน
ตรงมาผมชุบเพื่อนวิ่งกลับด้วยไปละ น็อก
เฮ้ย สวยเพื่อนเออจบสี่เฮีย
ดูข้างนอกนี่ไง
ใช่
เจ็บมาก
เฮ้ยเอ้าเหี้ยอุ้ยบัก อู้ลูกซองหลัง
สวย
หมดปะ
หมด
หมดโอ้ย
หมดสโคงสโคงหมดวะ
พี่มีตะโขบสอง ตายเลยเฮีย
ตีนไหนป่ะ
เฮ้ยข้างหน้ามีคน
เออโอเค อยู่ข้างบนสะพานหรือข้างล่าง
มาแล้วมาแล้ว
ข้างบนสะพานเหลืองข้างล่างพี่ อ๋อ
โอ้ลินเอาหมดเลยอ่ะเฮ้ยยังไม่หมดยังไม่หมด